ได้เดี๋ยวซื้อกลับไปกินที่บ้านก็ได้ที่โรงแรมก็ได้
พี่สายแม่จะซื้ออีกสองอันมาให้ลูกกับพี่สายซื้อกลับไปกินที่โรงแรม มันไม่พอ ถ้ากินตรงนี้มันก็อร่อย
ไม่พอ
แต่ว่าถ้าไปกินตรงโน้นก็
เมื่อพี่สายฟ้าค่ะเขาขอแม่ชมเนี่ยอยากจะกินโดนัทเพิ่มมันคงจะอร่อยแหละค่ะทางด้านพายุก็บอกว่าเนี่ยพี่สายเดี๋ยวแม่จะซื้อให้อีก2อันนะแต่ต้องกลับไปกินที่โรงแรมเห็นคำตอบแล้วก็สีหน้าเนี่ยว้าววอนสุดๆไปเลยค่ะต้องบอกว่าสำหรับครอบครัวนี้นะคะมีการแท็กทีมไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าสนุกสนานนะคะนั่นก็คือครอบครัวของชมพู่อารยากับสามีสุดหล่อก็คือคุณน็อตวิสรุตค่ะพากันหอบลูกๆ3คนเนี่ยมีพี่สายฟ้าพายุแล้วก็น้องเกลนะคะไปเช็คอินตามสถานที่ต่างๆแล้วก็ทริปนี้ค่ะนอกจากจะได้เห็นแฟชั่นของแม่ชมในหลายๆลุคหลายๆเซตแล้วนะคะยังได้เห็นความน่ารักของเด็กๆที่จับมือกันเที่ยวกันนุ่งกันนิ่งตามภาษาพี่น้องที่เรียกได้ว่าเห็นแล้วก็อบอุ่นหัวใจค่ะแล้วต้องบอกว่าคลิปที่น่าเอ็นดูสุดๆจากแม่ชมนะคะเป็นคลิปที่พาพี่สายฟ้าแล้วก็พี่พายุเนี่ยเขาไปซื้อโดนัทกินกันอย่างอร่อยอร่อยค่ะแต่งานนี้นะคะพี่สายฟ้าเนี่ยดูจะติดอกติดใจโดนัทเป็นพิเศษขอกินเพิ่มอีกค่ะแม่ชมเนี่ยก็ซื้อให้แต่ว่าข้อแม้ก็คือจะพากลับไปกินที่โรงแรมนะแต่น้องได้ยินดังนั้นเนี่ยโอ้โหเห็นจากหน้าแล้วก็เห็นจากเสียงของพี่สายฟ้าแล้วเนี่ยว้าววอนสุดๆเลยไปชมคลิปนี้กันค่ะ
ได้เดี๋ยวซื้อกลับไปกินที่บ้านก็ได้ที่โรงแรมก็ได้
พี่สายแม่จะซื้ออีกสองอันมาให้ลูกกับพี่สายซื้อกลับไปกินที่โรงแรม มันไม่พอ ถ้ากินตรงนี้มันก็อร่อย
ไม่พอ
แต่ว่าถ้าไปกินตรงโน้นก็อีกนาน
ได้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 
แต่แม่ถ่ายรูปอยู่ กินตอนนี้เลยได้ไหม
ยุให้พี่สายกินอีกคำนึงแล้ว
เอาไปคำไหน ยังไม่ละอะไรน้ำเข้าเลย ใครคำใหญ่กว่า
เนี่ยคุณผู้ชมคะคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปที่พี่ๆแฟนคลับหลายคนเห็นแล้วก็อดยิ้มแล้วก็อดฮาไม่ไหวจริงๆนะคะทำไมน่ารักขนาดนี้ค่ะน้องก็อยากกินตอนนี้แม่ชมจ๋าเอ็นดูสุดๆไปเลยค่ะ